สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องหยกประภาดาลำเพลิน
โยกพาดาอ๋อ อ๋อ
OFFlCAL นะคะ ตอนนี้ก็ รถมาหอดแล้วค่ะ รถที่มาหับกลับบ้าน
โยพาดาจะกลับบ้านในรอบหลายปีในรอบหลายเดือนนะคะ
แม่นค่ะกำลังจะกลับปะ แม่นประมาณสี่ห้าเดือนแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเพิ่นก็มาหับแล้ว กะ มีหมู่มีพวกล่ะค่ะ กลับไปนำกัน อ้าวผู้ใดแม่โอ ป้าตุ่มหาตุ่มสิน <laughs> สวัสดีค่ะ ก็มี แตงแมง บีสวย
นางเอก
<laughs> แล้วก็
นางเอกผู้นำทีมงาน
คนอ่ะอ่ะคนอะไรอ๋อยูกิ
คนอะไรวะ
ออนซินีคนคุณสำหรับคุณเนี่ยค่ะแล้ว
ให้เกียรติด้วยนี่เป็นแฝด
พบเจอกันค่ะ
โอ้ยถุงนานะคะ
นี่นั่นก็คือโถงนานะคะ
คลิปไปแล้วใช่ไหม ซีตี้ปาก
อุ้ยไปฉีด กินไปฉีดป่ะ
ถอดไว้อยู่ในนี้
ว่าจะซีพีพีเอฟ ไม่เป็นไร
ได้ไหมค่ะคุณพี่น้องพบพอกันกับหยกปภาดานะคะ อีกแล้ว ก็คือตอนนี้ฮอดบ้านแล้วค่ะบ้านมึงแก่ค่ะ นี่ก็เป็นลูกน้องโอ้ยหวัดดีค่ะโอ้ย อืมคิดฮอด มากละ บรรยากาศนะคะ ตะกี้เคยเลี้ยงงัวค่ะ ตอนนี้เอาออกแล้ว เพราะว่าแม่อยู่บ้านผู้เดียวแล้วเพิ่นบ่มีแรงเกี่ยวหญ้าค่ะ นี่ คือได้ยินเสียงไก่หน่อย นี่นะคะอุ้ยบ้าน นี่ นี่ตะกี้ปลูกต้นบักเอ้ยตะกี้มีหน่วยบักม่วงเนาะงัวงัวเคยอยู่กับ กินค่ะ คนบ่ได้กินงัวกินก่อนบักม่วง นี่ อุ้ยต้นวาสนาที่ปลูกไว้ยังอยู่เอ้ย เฮาก็ยังมาทางนี้อีหลีเด้อนี่ อุ้ยบักเขียบเป็นตาย่างบ่เนาะอุ้ยเบิ่งบักชมพู่ค่ะกำลังออก ออกดอกออกผล นี่ต้นทองอุไรนะคะ ที่อีหลาเคยบอกให้ฟังว่าอยู่บ้านปลูกหลายแรงปลูกอ้อมเรือนเลย นี่ เอา แม่โอนออกไปแล้วค่ะ นี่คุณนะอ้อมบ้านนะคะ นี่ก็จะเป็นประตูบ้านนะคะ ประตูบ้านประตูเรือนประตูซาน นั่นใคร หลับค่ะ บ่เห็น แม่เรานอนค่ะแม่โอนอนเมื่อย พากันมาไม่เมื่อย จะพาชมบรรยากาศนะคะ อยู่ที่บ้าน บ้านหยกเองค่ะ หลังคาก็เก่าแล้ว อืม อิ้ว ตะกี้ก็ไปเลาะทุ่งน้ำหมาล่ะค่ะ ไปเลาะไปเล่น โอ้สวัสดีครับ ฮายยา ยา วากิวนะคะ ซื้อวากิว อืมอืมอืมไว้ก็ เออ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  อืมสวัสดีครับ นี่ค่ะกระปลูกหญ้าไว้อ้อมบ้านนะคะ ปลูกไว้ให้งัวกินล่ะค่ะ นี่ตะกี้สิแบบมานั่งเกี่ยวหญ้าอยู่นี่นะคะ นี่เห็นบ่ต้นทองอุไรนุอีหลาปลูกเต็มบ้านเลย แม่กับอีหลาพากันปลูกเต็มบ้าน นี่บักนาวหน่วยใหญ่ใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเด้อ มันบ่เห็น นะคะสิพาไปเบิ่งบักนาว หน่วยบักใหญ่หนึ่งค่ะ โอ้ยเหลือหน่วยเดียวหั่น เอามีหน่วยเดียวหนึ่งติพูนะ ป๊าด มาสิใหญ่กว่านี้อีกแล้วนี่ค่ะ โอ้ย บรรยากาศ อยู่จังซี่ล่ะค่ะ เป็นคนติดบ้านค่ะ ที่จริง เป็นคนติดบ้านแห้ง ติดบักอย่างค่ะ บ่ออกไปไสค่ะ นอกจากยามมื้อแลง ยามมื้อแลงจั่งสิออกไป ย่างทุ่งเลาะทุ่งนำหมานี่ล่ะค่ะ นี่บักแข้ง แนวกิน ตะกี้อั่น ผัก ปลูกผักเด้อค่ะ ผักคะน้า ปลูกนำหมู่นี้ล่ะค่ะ แต่ว่าเลี้ยงไก่แจ้ ไก่แจ้เขี่ยตายถิ้มเลยบ่เอ้ย เนาะคือบ่เนาะ <laughs> ก็เลย บ่ได้ปลูกอีกค่ะ เพราะว่าปลูกแล้วมันตาย อืม เดี๋ยวจะพาเข้าไปเบิ่งในบ้านนะคะ ใส่ละไก่แจ้ อยากจะบอกว่าไก่แจ้นี่เลี้ยงไว้ มันไล่คนนะคะ มันไล่อีหลีเดะ หนูบ่ได้เว้าเล่นเดะ มันเคยไล่คน เดี๋ยวมันสิมีขาประจำอยู่ หนูหาบ่เห็นว่ามันอยู่ไส อีหลาบ่เห็นว่ามันอยู่ไส อืม นะคะ หลังบ้านนี่ นี่โซนหลังบ้านค่ะ นี่ตะกี้เลี้ยงจิ้งหรีดค่ะ จิ้งหรีดตัวนี้เป็นคนวาดเองค่ะ นี่นี่นี่เห็นไหมเอ้ย มีขนตาพร้อมนะคะบ่ธรรมดานะคะ นี่ ไปค่ะ นี่ประตูเรือนประตูซาน เปิดเข้ามาอาจจะเอเจออะไร เจอเครื่องซักผ้า ล็อกมันค่ะ เพื่อความ เซฟตี้นะ มาซักผ้าค่ะ กำลังซักผ้าผ้าก็ใกล้แล้วแล้วค่ะ โอ้สิบเอ็ดนาทีพุ่น ผู้ใดอะ บีเบีย เบียโอเคจัดเต็งเกือบเปิดเข้าไป <coughs> เป็นห้องนอน นี่ เอา นี่แม่แม่เพิ่นแม่เพิ่นมาหาขอบคุณค่ะ
บอกไปดังๆเวลาบอกกล้องอะนะ
เอาเพิ่นนอน
สวัสดีค่ะ
<laughs> เขานอน
บ่ตื่นดอก
แม่นบ่ตื่นแล้วนะเห็นบ่แม่เพิ่นมาหาค่ะแม่เพิ่นมายาม นี่ โอ๊ย มันเห็น
อืมนั่น
เออ อืม
แต่กี้แม่ไปขางัวน้ำเพิ่นตัว
หาแนวอยากแนวกิน
เออ
ไปดึงเสือกงัวไปขางัวไปแทงข้องัวตะกี้ปาดก็ไปปาดสิ้นตับนะจูบกับเกลือกินแต่กินได้
อืม
เออ
น้อยๆแซ
ถ่ายคลิป
่บหวานมาสั่น
อืม
คุณภาพปัจจุบัน
ก็เลยอดกินซ้ำ <laughs> ก็แล้วเป็นของโปรด
กำลังแบบ
นี่พี่น้อง
อันนี้
เขาเผา
อืม
บ้าน
โอเคค่ะขอตัวกินข้าวก่อนนะคะเด้อ
นี่หยกปภาดา
ไปค่ะหลังบ้านใหม่ค่ะสิพามาเบิ่งครัวค่ะ เป็นครัวที่รักมากเพราะว่าทำแนวกินบ่อยมากนะคะ ถ้ามียำมาที่ถ้ามีบักม่วงก็คือยำค่ะยำหม้องนี้เลยหม้องนี้เลยค่ะ นี่ อ่ะอ่ะ มีวิวด้วยนะคะ ทำไปด้วยดูหญ้าไปด้วยนะคะ เบิ่งหญ้าค่ะ เบิ่งหญ้า <laughs> นะคะมักเฮ็ดแนวกินค่ะแต่ว่าเฮ็ดบ่แซ่บดอก มักเฮ็ด มักหาแนวอยากแนวกินค่ะเฮ็ดแนวกิน ถ้ามื้อใด ขี้คร้านเฮ็ดแนวกินก็ต้มมาม่าค่ะต้มมาม่าใส่ไข่สามหน่วย สองหน่วยสามหน่วย จบเลย แล้วบัดนี้ถ้ามื้อใดอยากกินแบบแปลกแปลกแหน่ก็ ไข่ใต้น้ำค่ะคือ ตอกไข่คนคนคนทอดไข่ทอดไข่แล้วแล้วแล้วก็ สักไข่ให้มันมุนๆนะคะ เทน้ำลงไปใส่วุ้นเส้นใส่ผักหัวอันผักหอมเปรย์นะคะผักฝรั่ง ฟักอันผักชีใบเลื่อยน่ะแหมค่ะ ใส่ลงไปปาดปาดปรุงค่ะ ซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวใส่ลงไปน้ำตาล ตามใจชอบค่ะอย่าลืมน้ำปลานะคะนะ ของแท้ต้องใส่ น้ำปลาด้วย <laughs> สูตรหยกเองค่ะบ่แม่นสูตรไผดอกค่ะสูตรของหยก โดยเฉพาะนะคะเดี๋ยวถ้า ได้กลับมาบ้านอีกมื้อใดเดี๋ยวสิ ลองเฮ็ดให้เบิ่งนะคะ ว่ามันจะอร่อยหรือไม่ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอ ชมอีกรอบ ลืมบอกว่าเคยเลี้ยงจิ้งหรีดค่ะ เดี๋ยวหนูเปิดประตูก่อนเด้อเปิดประตูก่อน นี่หม้องเคยเลี้ยงจิ้งหรีดนะคะนี่บ่อจิ้งหรีด เคยเลี้ยงจิ้งหรีดนำแม่ค่ะ เป็นบ่อจิ้งหรีดค่ะ เลี้ยงไว้ นี่ เลี้ยงตั้งแต่ปีสองห้าหกหนึ่งพู้นค่ะ ตั้งแต่ปีสองห้าหกหนึ่งอันนี้ก็คือเขียนไว้นะคะว่าเลี้ยงไว้ตั้งแต่ปีใด นะคะ อยู่บ้านอีหลีค่ะบ่ได้ไปไส เฮ็ด เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นำแม่อยู่เรือนค่ะ บ่ได้มักออกจากบ้าน <laughs> บ่มักออกจากบ้าน ติดเรือนแรงค่ะ นี่ค่ะเป็นบ่อเลี้ยงอีหลีนะคะ แต่ว่าตอนนี้พักไว้ก่อนเพราะว่า มันมีช่วงหนึ่งที่ว่า เหมือนแบบไข่ ไข่อยู่ท้องมันไหมคะ ไข่จิ้งหรีดน่ะ มันจะหมด เหมือนแบบแฮ่งเลี้ยงเลี้ยงไปแล้วไข่เริ่มหมดแล้วแหมค่ะ ก็เลยท่าเลี้ยงชุดใหม่ บาดท่าไปท่ามาอีหล่าจบ ม.หก พอดีเนาะ จบ ม.หก พอดีเลยก็ว่า ไปเฮ็ดงานซะ ก็เลยพักไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าแม่เฮ็ดผู้เดียวแม่บ่ไหว เลี้ยงวัวก็คือกัน แต่กี้ก็เลี้ยงวัวเกี่ยวหญ้าช่วยแม่นี่ล่ะค่ะ แล้วบัดนี้พอจบ ม.หก แล้วบัดนี้บ่มีคนเฮ็ดช่วยแม่ ก็เลยให้แม่ขายออกซะ ก็เลยว่าให้มันพร้อมกว่านี้ซะก่อนจั่งซื้อมาเลี้ยงใหม่เนาะแม่เนาะ ก็เลยตกลงโอเคกันนำแม่แล้วค่ะ นะคะ อุ๊ย จะเป็น story หยก ปภาดาแล้วบ่นี่ ยังนะคะ พักไว้ก่อนส่ำนี้ก่อนค่ะ story หยก ปภาดาจะเฮ็ดอยู่ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หยก ปภาดานำแหน่เด้อจ้าสาวยโสธรอำเภอมหา บ้านบึงแกตำบลบึงแกอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรบ๊ายบายจ้า ชมอีกรอบ ลืมบอกว่าเคยเลี้ยงจิ้งหรีดค่ะ เดี๋ยวหนูเปิดประตูก่อนเด้อเปิดประตูก่อน นี่หมอเคยเลี้ยงจิ้งหรีดนะคะ นี่บ่อจิ้งหรีด เคยเลี้ยงจิ้งหรีดนำแม่ค่ะ เป็นบ่อจิ้งหรีดค่ะ เลี้ยงไว้ นี่ เลี้ยงตั้งแต่ปีสองห้าหกหนึ่งพู้นค่ะ ตั้งแต่ปีสองห้าหกหนึ่ง อันนี้ก็คือเขียนไว้นะคะว่าเลี้ยงไว้ตั้งแต่ปีใดนะคะ อยู่บ้านอีหลีค่ะบ่ได้ไปไส เฮ็ด เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นำแม่อยู่เรือนค่ะ บ่ได้มักออกจากบ้าน <laughs> บ่มักออกจากบ้าน ติดเรือนแรงค่ะ นี่ค่ะเป็นบ่อเลี้ยงอีหลีนะคะ แต่ว่าตอนนี้พักไว้ก่อนเพราะว่า มันมีช่วงหนึ่งที่ว่า เหมือนแบบไข่ ไข่อยู่ท้องมันไหมคะ ไข่จิ้งหรีดน่ะ มันจะหมด เหมือนแบบแฮ่งเลี้ยงเลี้ยงไปแล้วไข่เริ่มหมดแล้วแหมค่ะ ก็เลยท่าเลี้ยงชุดใหม่ บาดท่าไปท่ามาอีหล่าจบ ม.หก พอดีเนาะ จบ ม.หก พอดีเลยก็ว่า ไปเฮ็ดงานซะ ก็เลยพักไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าแม่เฮ็ดผู้เดียวแม่บ่ไหว เลี้ยงวัวก็คือกัน แต่กี้ก็เลี้ยงวัวเกี่ยวหญ้าช่วยแม่นี่ล่ะค่ะ แล้วบัดนี้พอจบ ม.หก แล้วบัดนี้บ่มีคนเฮ็ดช่วยแม่ ก็เลยให้แม่ขายออกซะ ก็เลยว่าให้มันพร้อมกว่านี้ซะก่อนจั่งซื้อมาเลี้ยงใหม่เนาะแม่เนาะ ก็เลยตกลงโอเคกันนำแม่แล้วค่ะ นะคะ อุ๊ย จะเป็น story หยก ปภาดาแล้วบ่นี่ ยังนะคะ พักไว้ก่อนส่ำนี้ก่อนค่ะ story หยก ปภาดาจะเฮ็ดอยู่ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หยก ปภาดานำแหน่เด้อจ้าสาวยโสธรอำเภอมหา บ้านบึงแกตำบลบึงแกอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรบ๊ายบายจ้า <laughs> โอเค โอ๊ยตายแล้ว โอ๊ยตายแล้ว ไหนอุ๊ยเสื้อใครสวยจังเลยเสื้อไหน
ยัง ยังไม่เสร็จเลยค่ะเดี๋ยวมาแต่งทรงอีกนะคะ
อุ๊ยแตง
กลับไปเป็นแบบสาวมัธยมหัวโปกอีกแล้วนะคะตอนนี้
อุ๊ยแบบน่ารักเวอร์อุ๊ยไอ้นี่
น่ารักกับผมยาววะ
เออ
มันเหรอคือกว่าเนาะ
มันหนาหวานว่ะ
มันคือเด็กหน่อยเนาะ
เออ
ผมยาวเช็ดเข่าเลย
อุ๊ยมันบ่ได้ตลกเด้มันมันหน้าสวยขึ้นเด้
อันนี้เดี๋ยวรออันแล้วแบบว่า ผมให้มันแบบครบสามหมื่นแล้วมันเสียบมาข้างหน้าได้
เออ
ตอนนี้ก็คือแบบรับทรงไปก่อน
อุ๊ยคือ ฉันว่าฉันจะตัดผมอยู่เด้ซอยได้บ่วะบ่ซอยดอกตัดเองดีกว่า
สร้อยแบบบางๆเล็กๆจะตัดให้
บ่มันสิโดนโพดเธอ
ตัดออกนิดนึง
อุ๊ยคือคือคือ โฉมใหม่
แล้วก็กินยาคุม
ยูกิสาว แอ็กซีแป๊บหนึ่งหาภาพก่อน อุ๊ยกล่องคือบทสวยวะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับซ่อง
สวัสดีค่ะ หยก ปภาดา ลำเพลิน OFFlClAL
OFFlClAL นะคะ
วันนี้เขาก็มาเปลี่ยนลุคใหม่ค่ะ
ยูกิ แมนค่ะ
จะเป็นสาวแบบผมสั้น
สาวหล่อ
สาวเหรอ
แต่ว่าแต่งตัวเซ็กซี่
แมน
ขยี้
หัวนม
จุดๆ